คลิปนี้ก็ขอให้ดูสบายๆนะคะไม่เหมือนคลิปที่แล้วที่มันบั๊กอะค่ะ นะคะก็ นะคะทุกคนดูแบบสบายๆนะคะ ซึ่งหอคอยนี้ก็อาจจะยาวมากเลยนะคะแล้วก็แบบดูสบายๆนั่นเอง
<laughs> เลื่อนไปวันที่26 27อ๋อ เพื่อนจะไหนเล่าตายพอดี
ดีแล้วได้อ่านหนังสือเพิ่มมา
แล้วมันนอนตีพุงทุกคนเลย
เอาแล้วทำไมไม่เก็บไข่เจียวเอ้ยเออไข่เจียวแล้วนะ มดจะขึ้นนะลูก
อูอีอาแบตเหลือ5%เพื่อนยืนรอเราอยู่เหรอ ทีนี้มีนาทีหนึ่งแล้วนะ ทำไมมันไม่ผ่าน สักทีอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ขึ้นไปเลยขึ้นไปบ้า เออ เออ
ขึ้นไหมไม่ขึ้นไม่ตั้งไว้อย่างนี้
เออ เออ เออออบบี้แบบนี้เราเก่งนะคะเราก็กระโดดไปได้เลยตรงนี้ก็
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฝนจะท่วมอีกแล้วมั้ง
ฉลาด
แก้แก้แก้
แบบนี้เราสนุกนะคะทุกคนแล้วก็ bye bye bye
กินเสร็จแล้ว เราก็หลับไปเลยก็
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนเดี๋ยวก็อ้วนหรอก
อ้วนไง
อ้วนอยู่แล้วทำไม เชียงเชียงช้างเชียงเชียงช้างเชียนัว อิงแทงกันเลยเก่งแน่เดี๋ยวหากางเกงใน เชียงเชียง โอ้มันเล็กลงอ่ะคือแบบ โอ้นี่ได้ละ โอ้เล็กสุดๆแบบไม่ค่อยได้เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไร ตรงนี้มันง่ายๆนะคะเพราะมันผอม พูดง่ายๆเลยเพราะมันผอม บึ้งบาสกา ใช้วิธีนั้นไปทำไมใช้วิธีหักแขนหักขาดีกว่า นะคะตรงนี้ก็ใช้วิธีหักแขนหักขา แล้วทำไมเราไม่ บึ้ง โอ๊ยเดี๋ยว นะคะทุกคน